สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผม ก็มาพบกับ Kingthong Motorcycle Classic อีกแล้วนะครับผมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มา รีวิวนะครับวิธีการตรวจสอบตรวจเช็ค เครื่องยนต์ของ Honda Dream หนึ่งร้อย นะครับผม หนึ่งร้อย cc นะครับผม ครับที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ก็คือเป็น เครื่องท่อนล่างนะครับผมซึ่งผมได้ แกะแล้วก็แกะลงมาจากตัวถังนะครับแล้วก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดนะครับผม ครับก็นี่คือรอบๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Honda Dream หนึ่งร้อย cc นะครับผม ครับสำหรับบ้านเราก็จะเป็นที่นิยมมากนะครับผมเครื่องยนต์รุ่นนี้ครับ เพราะว่าทนทานแข็งแรงนะครับผม ไม่ค่อยมีปัญหาครับผม ซึ่ง หลายท่านนะครับก็นำเครื่องยนต์ตัวนี้ครับไปทำ รถพ่วงครับผมเครื่องพ่วงครับ แล้วก็หลายท่านก็ ยังใช้เครื่องยนต์รุ่นนี้สำหรับรถคลาสสิกนะครับผม ครับรถคลาสสิกที่นิยมทำก็เป็น Honda Dream คุรุสภานะครับผม ครับเครื่องนี้ตัวเดียวกันหมดเลยครับผมนี่ครับ นี่คือรอบๆเครื่องครับ ผมได้รื้อลงมาแล้วก็ทำความสะอาดด้วยน้ำมันโซล่านะครับผม ก่อนที่เราจะแกะนะครับผมแล้วก็เราต้องมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนครับ แล้วก็มารื้อดูนะครับว่า มาสำรวจดูนะครับว่าต้องเปลี่ยนต้องซ่อมต้อง อะไรบ้างนะครับผมครับเดี๋ยวผมจะเริ่ม ตัวแรกก่อนนะครับผม ครับ ครับสำหรับดูยังไงว่าเป็นดรีมร้อยซีซีครับดูยังไงว่า อ่ามันเป็นเครื่องรุ่นไหนนะครับให้ดูจากตรงนี้นะครับ ข้างแกนเกียร์นะครับผม นี่ครับมันจะบอกไว้ว่า เป็น ซี ร้อย อี นะครับผมก็คือหนึ่งร้อยซีซีนั่นเองครับผมครับ ครับก็เริ่มเลยนะครับอย่างแรกนะครับหลังจากที่เราถอดเครื่องลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราล้างทำความสะอาดทุกจุดนะครับผมเพื่อสำรวจดูว่า อ่าซีลนะครับ ซีลอะไรที่ต้องเปลี่ยนบ้างครับผม อุปกรณ์อะไรที่ต้องเปลี่ยนบ้างครับผมเพราะว่าเวลาเราใช้งานนานๆนะครับ มันก็สึกหรอไปตามเวลานะครับผมตามกาลเวลาครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็คืออ่าแกนเกียร์ครับผมแกนเกียร์ ครับ นี่คือแกนเกียร์ครับ ครับ สิ่งที่เราดูครับก็คือว่าเราดูว่าแกนเกียร์นะครับ ไอ ไอเฟืองมันนะครับ ไอตรง ที่เป็นอ่า นี่ครับ เป็นรอยบากรอยหยักตรงนี้ครับ มันสึกหรอหรือเปล่า ครับ อย่างคันนี้อย่างเครื่องตัวนี้ ถือว่ายังโอเคมากครับผม เพราะว่าไม่มีการสึกหรอหรือว่า ไม่รูดนั่นเองครับผม ครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากครับ เรียกว่า ใช้งานได้เลยครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ไม่มีปัญหา ครับ แต่ว่าสิ่งที่มีปัญหาก็คือตรงนี้นะครับ ซีลครับผม ซีล ซีลนะครับ เมื่อเราใช้งานนานๆ แล้วก็มันเกิดความร้อนนะครับ อ่า มันเป็นพลาสติกนะครับผม พอพลาสติกเกิดความร้อนนะครับ มันก็จะขยายตัวบ้าง มันเย็นตัวบ้างครับ อ่า ทำให้มันเริ่มเสื่อมครับผม เสื่อมก็คือว่า มันเริ่มไม่ เล่นตัวครับผม มันจะแข็งครับ พอมันจะแข็งนะครับ น้ำมันก็จะไหลลงทางซีลตรงนี้นะครับ ครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าซีลสเตอร์หลังนะครับผม ก็คือจะเป็นตัวขับสเตอร์แล้วก็ลากล้อหลังให้หมุนนะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับผม นี่คือซีล ครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น แกนเกียร์นะครับผม ลองมาดูแกนเกียร์ ครับ นี่คือแกนเกียร์นะครับผม แกนเกียร์ครับ ลองดูนะครับ คือแกนเกียร์นะครับ มันจะ ตรงนี้นะครับ มันจะสวมกับคันเกียร์ครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่า ตรงนี้รูดนะครับผม นี่ครับ หยักหยักตรงนี้นะครับ มัน มันรูด มัน มันเรียบไปเลยครับ นั่นหมายความว่ามันไม่สามารถที่จะ ยึดกับแกนเกียร์ได้แน่นสนิทนะครับผม แต่คันนี้ก็ แต่เครื่องนี้ก็โอเคครับผมว่า ถือว่าใช้ได้ครับผม อันนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าต้อง ขัดสนิมออกหน่อยนะครับผม ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องเปลี่ยนเลยก็คือ ซีลเกียร์ ซีลแกนเกียร์ครับนี่ครับ สังเกตนะครับว่ามัน หลุนออกมา มัน มันโผล่ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ ก็คือมัน มันแข็งตัวแล้วครับผม ไม่สามารถใช้งานได้ครับ ถ้าเกิดเราใช้ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าน้ำมันก็จะหยดครับผม มันจะหยดออกมาทางแกนเกียร์ตรงนี้นะครับผม ครับ สรุปว่าตอนนี้ก็คือมีแกน เกียร์หนึ่ง แล้วก็ แกนสเตอร์หลังหนึ่งครับผม ที่เราต้องเปลี่ยนซีลครับผม ครับ ตัดมานะครับ ครับ อันนี้คือล้อแม่เหล็กนะครับผม ล้อแม่เหล็กครับ จริงๆภายใต้ล้อแม่เหล็กเนี่ยครับ ก็จะมีซีลอยู่ด้วยครับหนึ่งตัว ก็คือซีลที่มันจะติดกับไปข้อเหวี่ยงนี่เองครับผม นี่คือข้อเหวี่ยง ครับ คือเดี๋ยวคลิปที่สองเนี่ยผมจะถอดให้ดูนะครับ แกน ซีลข้อไอ จานแม่เหล็กนะครับ ต้องเปลี่ยนเหมือนกันครับ ก็คือสามตัวเลยนะครับ ครับ ภายใต้ล้อแม่เหล็กนี่ครับ จะมี อ่า <coughs> ซีลอยู่หนึ่งตัวด้วยครับ ผมต้องเปลี่ยนนะครับผมครับ ต่อมานะครับผม ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือคันสตาร์ทนะครับผมครับ คันสตาร์ท ภายใต้คันสตาร์ทเนี่ยครับ ก็จะมีซีลอยู่ด้วยหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ จะมีซีลอยู่ด้วยหนึ่งตัว นี่คือซีลครับ ซีลคันสตาร์ทครับ มาดูคันสตาร์ทนะครับ ว่าใช้ได้หรือเปล่าผม ก็ ร่องยังยังคมลึกอยู่นะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้ครับ แกนสตาร์ทไม่ต้องเปลี่ยนครับผม เปลี่ยนเฉพาะซีลอย่างเดียว ก็คือซีลตัวนี้ครับ ครับ สรุปแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้มีหนึ่งแกนสตาร์ท ผม แกนเกียร์ แกนเกียร์ตัวนี้นะครับ อ่า แกนล้อแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ แกน สเตอร์หลังครับผม ครับ รวมแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ที่ต้องเปลี่ยนครับผม นี่หลักๆก็คือซีลต้องเปลี่ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม จะใช้งานไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนไปนะครับ พอประกอบคืนนะครับ เครื่องมันทำงานอีกครั้งครับ พอมันร้อนนะครับ มันร้อนมันก็น้ำมันก็จะเริ่มไหลครับผม ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ซีลท่อนล่างของดรีมร้อยนะครับผม เป็นการแนะนำครับผม ก็ หลังจากเปลี่ยนซีลแล้วนะครับ เราก็ มาดูต่อมานะครับ ที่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 ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็คือโซ่ราวลิ้นนะครับผม โซ่ราวลิ้นหมายความว่า อ่า โซ่ตัวนี้นะครับ มันจะพาไป มันจะลาก อ่ากระเดื่องวาล์วนะครับผม เพื่อให้วาล์วทำงานเปิดปิดตามจังหวะนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ไอ้ข้อเหวี่ยงครับผมข้อเหวี่ยงลูกสูบนะครับ ก้านสูบนะครับก็จะ ทำให้ลูกสูบขึ้นลงตามจังหวะด้วยนะครับผม ครับอันนี้ข้อยังโอเคนะครับยังแน่นอยู่ครับผม ครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องเปลี่ยนเลยก็คือ โซ่ราวลิ้นนะครับผมครับ สำหรับถ้าเกิดว่าทำท่อนบนนะครับก็มีคงมีเปลี่ยนประมาณนี้นะครับผม อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ครับก็มาลองสำรวจอย่างอื่นดูนะครับ ตรงนี้นะครับผมมาลองดูรูนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นรูที่น้ำมันเดินไปเลี้ยง เสื้อสูบ ด้านบนด้านบนเสื้อสูบนะครับแล้วก็ก็คือกระเดื่องวาล์วนั่นเองครับผม ส่วนรูตรงนี้นะครับ รูตรงนี้จะเป็นรูฉีดเหมือนกันครับรูฉีดน้ำมันให้วิ่ง ไปเลี้ยงโซ่ราวลิ้นไปเลี้ยงกระเดื่องวาล์วไปเลี้ยงชุดวาล์วด้านบนนะครับผม ครับหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะครับเราต้องเช็คดูนะครับว่า รูมันตันหรือเปล่าครับผมเพราะว่ามันจะมีผลมากครับ ในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานอยู่นะครับถ้าไม่มีน้ำมันไปเลี้ยงไม่มีน้ำมันไปหล่อลื่นนะครับ ทำให้มันดังครับมันร้อนมากครับผม ดังร้อนแล้วก็ ทำให้เครื่องน็อกได้นะครับผมเพราะงั้นนะครับพวกรูทั้งหลายแหล่นะครับต้องดูให้ดี ครับ อีกรูนึงครับก็คือรูนี้นะครับผม รูนี้นะครับจะ เป็นรูระบายความร้อนของเครื่องนะครับหลังจากที่เครื่องยนต์มันหมุนทำงานอยู่ภายในนะครับ ก็จะมีรูนี้นะครับช่วยระบายความร้อนออกมา ข้างนอกนะครับผมก็จะใส่ท่อไว้นะครับ รูนี้น่าจะใช้ได้นะครับเพราะเมื่อกี้ผมพลิกดูน้ำมันไหลออกมาครับผม นี่ครับน้ำมันไหลออกมาเยอะมากๆก็คงใช้ได้นะครับผมไม่ไม่ตันแน่นอนครับ ครับ มาดูฝั่งนี้กันนะครับฝั่งนี้ก็คือฝั่งจานไฟล้อแม่เหล็กนะครับ สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนด้วยนะครับก็คือว่า ตัวนี้นะครับผม plunger coil ครับผม plunger coil เนี่ยลักษณะการทำงานของ plunger coil เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำเลยแล้วกันครับผม ว่าทำไมต้องเปลี่ยน plunger coil ด้วยครับ ครับ ภายใต้ล้อแม่เหล็กนะครับน่าจะมองไม่เห็นนี่ครับ ก็จะมีคอยอยู่สองตัวนะครับผมนี่คือคอยตัวที่หนึ่ง ข้างในนะครับ แล้วก็นี่คือคอยตัวที่สองนะครับ สังเกตไหมครับจะอยู่ด้านในเดี๋ยวผมจะ ลองรื้อให้ดูนะครับว่าข้างในล้อแม่เหล็กเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีสายไฟการทำงานของชุดสายไฟเนี่ยมันทำงานยังไงครับ ครับ ลองติดตามคลิปสองดูนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกัน สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ครับ ก็เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับผม ผมก็เริ่มจากไม่มีความรู้อะไรเรื่องเครื่องยนต์เลยนะครับ แล้วก็มาศึกษาจากพี่ๆ จาก YouTube จากอะไรดูนะครับ หลังจากนั้นก็ เริ่มศึกษาเองนะครับ แล้วก็เรียนรู้เองนะครับผม ครับขอบคุณมากที่ติดตามกันครับ สวัสดีครับ